จะพูดถึงในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงาน ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KRUJOE Studio อีกเช่นเคย นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับเนาะ โอเคเข้าเรื่องเลยนะครับวันนี้เห็นใส่ชุดแบบนี้ไหมครับ ไม่ได้ว่ามาโปรโมทนะครับเนาะ และก็ไม่ได้มาเรื่องกีฬานะครับแต่มาเรื่องในการ ในการเรียนศิลปะเช่นเคยนะครับกับ KRUJOE Studio ด้วยนะครับเนาะโอเค ในคลิปนี้แน่นอนครับพูดถึง ศิลปะแน่นอน ก็จะพูดถึงในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงาน เห็นใส่เสื้อแบบนี้นะครับ จะพูดถึงการสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวพวกเรามามารอฟังกันเลยนะครับการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ยากมากๆแน่นอนครับทุกคนคิดยากมากๆเอ้ย มีครูบอกว่าอ่ะนักเรียน ให้วาดภาพตามจินตนาการของตัวเอง ไม่รู้ว่าเราจะสร้างสรรค์ยังไงนะครับแต่ความหมายของการสร้างสรรค์เนี่ย คำว่าสร้างสรรค์นะครับก็คือการสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับโดย โดย ดูแบบรูปแบบเก่าแล้วมาสร้างพัฒนาต่ออะไรประมาณนี้นะครับสำหรับครูแล้วนะครับความหมายมันจะเท่านี้ เนาะก็เลย อยากจะบอกพวกเรานะครับการสร้างผลงานศิลปะหรือการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเนี่ย ไม่จำเป็นต้อง มี มีความคิดอะไรเยอะแยะนะครับ ครูอยากให้นักเรียนลองเน้นนะครับสิ่งรอบตัวเรานะครับไม่ต้องคิดไปไกลเฮ้ยวาดอันนี้ดีไหมวะ วาดแบบนี้ดีไหมไม่ต้องไปคิดมากเลยนะครับก็อยากให้พวกเรานะครับลองคิดแบบสิ่งรอบๆตัวนะครับอ่ะสมมติครูนะครับ ต้องต้องสร้างผลงานศิลปะแบบสร้างสรรค์โดยที่ว่า ไม่ เอ่อไม่เหมือน สิ่งที่มีมีอยู่แล้วนะครับอ่ะสมมติว่าเสื้อตัวนี้แล้วกัน นะครับอ่ะ ครูโจสร้างสรรค์เสื้อฟุตบอลหน่อย เสื้อ กีฬาหน่อยนะครับ รูปแบบมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเสื้อมันก็คือเสื้อ นะครับเสื้อมันมีคุณสมบัติก็คือเป็นเครื่องนุ่งห่ม เอาไว้ใส่ นะครับก็ จะทำยังไงให้มันดูโดดเด่นขึ้น เราต้องใช้สีแป๊ดไหม นะครับสีแบบสีสันเลยสีสันสันแบบฉูดฉาดอะไรประมาณนี้นะครับคือการสร้างสรรค์ก็คือคล้ายๆการจินตนาการอะไรครับความคิดเป็นของตัวเองครับสร้างออกมาเลยครับประมาณนี้นะครับก็คืออ่ะสมมติว่านี่คือตาสโมสรที่ที่จริงเป็นตาสโมสรของนครราชสีมามานา เอฟ ซี นะครับแต่ ถ้าสมมติว่าเราเราจะสร้างสรรค์ตอนนี้มันเป็นหัวแมวนะครับ หัวแมวสีสวัสดนะครับ เราอาจจะสร้างสรรค์เป็นแบบว่า ตอนนี้เขาอาจจะเป็นแบบนิ่งๆนะครับโหดๆนิ่งๆแต่เราอาจจะเป็นแบบแนวแบบออกแนวน่ารักอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าแบบเอาไปพูดแบบว่าเฮ้ยดูถูกอะไรหรือเปล่าไม่ไม่อยากให้เกิดดราม่านะครับนี่ก็คือเป็นการ อ่าสอนเนาะเป็นการ เป็นยกเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับเอาเป็นตัวอย่างอย่างอื่นได้ไหม ได้ครับโอเคเลยถ้าเป็นตัวอย่างอย่างอื่นอ่ะสมมุติว่า อ่ะหยิบสิ่งที่ข้างๆเนี่ยเลยครับเนาะอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เนาะที่คือที่เขาเขาเรียกนะ พันทิชชู่นะครับเนาะ หมดแล้วนะครับเราสามารถจะเอาตัวนี้ไปสร้างสรรค์ได้ไหม ตอนนี้มันเป็นทรงกลมเป็นทรงกระบอกไม่ใช่ทรงกลมเป็นทรงกระบอกนะครับเราสามารถเอานี้ไปสร้างสรรค์เป็นทรงอย่างอื่นได้ไหมได้ครับเนาะ แค่คิดนิดเดียวก็ ก็เป็นการสร้างสรรค์แล้วนะครับ อันนี้สามารถสร้างสรรค์เป็นอะไรได้บ้าง บางคนนะครับอาจจะมีพื้นนะครับ เป็นอะไรครับเป็นแก้วนะครับเป็นที่วางดินสอเห็นไหมครับนี่คือการคิดสร้างสรรค์นะครับ เนาะเราเราไม่ต้องคิดว่าเฮ้ย สร้างสรรค์ จะคิดยังไงดีวะไม่ต้องครับ มันอยู่ในหัวแล้วการสร้างสรรค์ครูมั่นใจเลยว่า ทุกคน มีหัวคิดเป็นของตัวเองอยู่แล้วเราสามารถที่จะสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาก็ได้ นะครับโดยใช้ ศิลปะหรือการ เราประดิษฐ์ประดอยขึ้นมานะครับคือการสร้างสรรค์แล้วนะครับอ่ะสมมติว่า ไฟแล้วกัน ไฟที่เราติดอยู่ตามบ้านนะครับ ของเดิมมันจะกดเปิดปิดสวิตช์ แต่เราสร้างสรรค์แล้ว ปรบมือ มันก็ติด นะครับดีดนิ้วมันก็ติด บอกมัน ไฟเปิดมันก็ติดเห็นไหมครับนี่คือการสร้างสรรค์แล้วนะครับการสร้างสรรค์คือการสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมา โดยใช้ ความคิดของเราและ ใช้วัตถุ วัสดุต่างๆให้มาเป็น แบบอย่าง นะครับนี้ความคิดของครูเองความคิดของผมเองนะครับเนาะ ความเข้าใจของผมเองนะโอเคครับสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ อยากจะ สอนเพียงเท่านี้นะครับจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะยังไงก็ถ้าใครนะครับไม่เข้าใจยังไง นะครับว่ามันเป็นยังไง ให้ทิ้ง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับดูแล้วมีประโยชน์ชอบมากๆอยากให้ผมมาสอนอีกนะครับอยากให้ผมมาพูดเรื่องศิลปะอีกนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยังไงก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ